ตอนเที่ยง วังหลวงรัฐเม่า ตำหนักน้ำพุมังกร ตำหนักน้ำพุมังกรที่เป็นที่พักของขุนพลมังกรรัฐเม่า ใช่ที่นี่หรือเปล่านะ เอ๊ะ ได้ยินมาว่าวันนี้พี่อันเหยาไม่ต้องไปทำงาน เชิญนางไปตรอกจูจีด้วยกันดีกว่า หือ ดื้อรั้นไปก็เปล่าประโยชน์ เราควรพอใจที่มีความเป็นอยู่อย่างทุกวันนี้ได้ อย่างน้อย ตอนนี้เจ้าก็เป็นขุนพลมังกร จากนี้ไปก็ไม่ต้องกังวลเรื่องอาหารการกินและเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มอีกแล้ว อีกอย่าง เจ้าก็เคยพยายามไขว่คว้ามาแล้วไม่ใช่หรือ มันไม่มีทางที่จะเป็นอย่างอื่นแล้วจริงๆ ยอมแพ้ซะเถอะ อืม พี่อันเหยา พวกท่านกำลังพูดถึงเรื่องยอมแพ้อะไรกันอยู่เหรอเจ้าคะ แม่นางหลง ท่านคงเป็นอาคันตุกะคนสำคัญของฝ่าบาทกับองค์หญิงใช่ไหม คารวะแม่นางหลง <laughs> สวัสดีทุกท่าน เออ พี่อันเหยา จริงๆก็ไม่มีอะไรหรอก เราแค่กำลังพูดถึงเรื่อง ยอมแพ้เรื่องที่ข้ากับพี่ผิงจะแต่งงานกันน่ะ อะไรนะ ทำไมล่ะ ไม่กี่วันก่อน ท่านยังชวนข้าไปดื่ม สุรายินดีกับงานแต่งของพวกท่านอยู่เลยไม่ใช่เหรอ ท่านบอกว่านี่คือความปรารถนาสุดท้ายของแม่จี้ผิง ใช่แล้วล่ะ นี่เป็นสิ่งที่ท่านแม่เป็นห่วงมากที่สุด และฝากไว้ก่อนที่จะจากไป ตอนที่ข้าอายุเจ็ดปี บ้านของข้าเกิดเหตุน้ำท่วม ท่านพ่อและท่านแม่ได้จากข้าไปทั้งคู่ ข้ากลายเป็นเด็กกำพร้า และหนีออกมาเพียงลำพังจนมาถึงหมู่บ้าน จี้เจียชุน เป็นครอบครัวของพี่ผิงที่รับเลี้ยงดูข้าเอาไว้ ท่านพ่อและท่านแม่ก็เลี้ยงดูข้าเหมือนลูกสาวแท้ๆ แม้พวกเราจะยากจน แต่พวกเขาก็ไม่เคยให้ข้าต้องหิวโหยหรือเจ็บไข้ ข้ากับพี่ผิงชอบพอกันมาตั้งแต่ยังเล็ก ท่านแม่หวังมาตลอดว่าอยากให้เราแต่งงานกันเร็วๆ ในวันที่เราทั้งสองโตเป็นผู้ใหญ่ แต่ว่า พวกเราอาจจะไม่มีวันได้แต่งงานกันแล้วล่ะ นี่คือชะตากรรมของข้าอย่างนั้นหรือ ทั้งหมดเป็นเพราะอะไรกัน เพราะต้วนเฉิงลู่ไม่เห็นด้วยกับการแต่งงานของอันเหยา แม่นางหลง เมื่อครู่เราเกือบจะเกลี้ยกล่อมน้องอันเหยาให้ตัดใจจากความคิดที่ไม่มีทางเป็นไปได้นี้แล้ว ท่านอย่าได้ซักถามอะไรอีกเลย กว่าน้องอันเหยาจะลงหลักปักฐานในหน่วยแต่งตั้งมังกร และขึ้นมาเป็นแม่ทัพมังกรฝ่ายขวาได้ นางไม่สามารถต่อต้านคู่พันธะมังกรของตัวเอง เพียงเพราะชาวบ้านธรรมดาคนเดียวได้หรอก ถึงแม้คู่พันธะมังกรของนางจะไม่เอาไหนก็เถอะ ใช่แล้วล่ะ นางจะเดือดร้อน หากแม่ทัพ กุ้ย รู้ถึงเรื่องนี้ขึ้นมา ไม่ยอมรับในชะตาแล้วจะทำอย่างไรได้อีก การแต่งงานของขุนพลมังกรของรัฐเม่าต้องได้รับการอนุญาตจากแม่ทัพกุ้ย ต้วนเฉิงลู่ไม่คิดจะรายงานเรื่องการแต่งงานของข้าให้กับแม่ทัพกุ้ยทราบด้วยซ้ำ และด้วยสถานะของข้า เกรงว่าแม่ทัพกุ้ยคงไม่เห็นข้าอยู่ในสายตาด้วยเช่นกัน เอ๊ะ ต้วนเฉิงลู่ไม่เห็นด้วยเหรอ ยอมรับชะตาอะไรกัน หากเรายอมรับชะตากรรม ในวันที่เมืองตูอี้ถูกยึดครอง เราคงตายไปแล้ว พี่อันเหยา หากท่านและจี้ผิงยอมรับต่อชะตา เช่นนั้นก็จะไม่มีกองทัพสันติภาพอีกต่อไป เอ๊ะ ฟังข้านะ จงเชื่อในตัวเอง อย่าไปเชื่อในสิ่งที่เรียกว่าชะตากรรมเลย แค่ขอร้องกุ้ยเทียนเจาเองไม่ใช่เหรอ ไปกัน ข้าจะไปกับท่านเอง ฮะ ตอนเที่ยง วังหลวงรัฐเม่า ศาลาเฉิงรุ่ย เขื่อนศักดิ์สิทธิ์ใกล้จะเสร็จแล้ว ลูกชายของข้าก็เพิ่งเกิด นับว่ามงคลคู่มาเยือนจริงๆ <laughs> มาร่วมดื่มฉลองความสุขกันให้เต็มที่ ขอบคุณเทพเจ้ามังกรที่ปกปักรักษา ขอให้อาณาจักรของเราจะเจริญรุ่งเรืองตลอดไป ขอบพระทัยฝ่าบาท ที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะเพคะ เราไม่เคยเห็นการแสดงเต้นรำและอาหารที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้มาก่อน เพียงแต่หม่อมฉันได้ยินมาว่าในเมืองมีกลุ่มกบฏที่เรียกตัวเองว่ากองทัพสันติภาพอยู่เหรอเพคะ ฝ่าบาทต้องระวังให้ดีนะเพคะ เขื่อนศักดิ์สิทธิ์แห่งมังกรอิงหลงใกล้จะสร้างเสร็จแล้ว อย่าให้เกิดข้อผิดพลาดอะไรก่อนวันอวยพรซะดีกว่า ฮ่าฮ่าฮ่า ท่านแม่ทัพวางใจเถิด รัฐเม่ามีขุนพลมังกรเยอะที่สุดในบรรดารัฐทั้งหมด คนชั้นต่ำเหล่านั้นน่ะทำอะไรเราไม่ได้หรอก มามามาดื่มฉลองกันเถอะ ฮ่าฮ่าฮ่า ฝ่าบาททรงองอาจถึงเพียงนี้ อาณาจักรของเราต้องรุ่งเรืองมากแน่ ตามที่บันทึกไว้ ราชาเม่าเหิงกงที่เป็นกษัตริย์องค์ก่อน ทรงสร้างความเสมอภาคทางการทหารและการเมือง ลดจำนวนภาษีที่เรียกเก็บเพิ่มจำนวนประชากร และวางรากฐานเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของรัฐเม่า หากฝ่าบาทจะทรงเรียนรู้จากพระราชาองค์ก่อน โดยลดภาษีให้ประชาชน และปฏิบัติต่อประชาชนทุกคนด้วยความกรุณาเมตตา กระหม่อมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้จะนำมาซึ่งความสงบสุขและความเจริญรุ่งเรืองของรัฐแน่นอนพะยะค่ะ พูดได้ดียิ่งนัก คุณชายซูช่างมีวิสัยทัศน์กว้างไกลจริงๆ คุณชายซู สิ่งที่ท่านพูดมาช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้แก่รัฐเม่าของเรา เราขอคารวะให้ท่าน องค์หญิงชมเกินไปแล้ว อ่ะฮ่าฮ่าฮ่า เห็นพวกเจ้าสนิทสนมกันเช่นนี้ข้าก็รู้สึกชื่นใจยิ่งนัก หลานข้า เจ้ามีคู่ครองหรือยัง เจ้าคิดว่าเพียนหรานเป็นอย่างไรบ้าง เอ๊ะ องค์หญิงทรงงดงามและเฉลียวฉลาดเกินใคร หากแต่ถึงแม้เสด็จพ่อและเสด็จแม่ของเซียนอี้จะจากไปแล้ว แต่พี่ใหญ่ก็ยังมีชีวิตอยู่ ดังนั้นเรื่องใหญ่อย่างการแต่งงานคงต้องให้พี่ใหญ่เป็นคนตัดสินใจพะยะค่ะ <laughs> องค์หญิงเพียบพร้อมเช่นนี้ท่านยังปฏิเสธข้อเสนอนี้ได้อย่างไร ที่บอกว่าต้องให้พี่ใหญ่เป็นคนตัดสินใจ เห็นทีจะเป็นเพียงข้ออ้างกระมัง ฝ่าบาททรงเชิญท่านและมังกรของท่านมาร่วมงานเลี้ยงด้วยกัน แต่ท่านกลับมาเพียงคนเดียว ท่านจงใจไม่เห็นฝ่าบาทอยู่ในสายตา หรือแท้จริงแล้ว ท่านไม่มีความสามารถในการควบคุมมังกรของตัวเองกันแน่ หึ <laughs> ว้าวว้าวมีอะไรสนุกสนุกให้ดูแล้วสิ ถึงแม้ว่าข้าจะอยากให้ชูเซียนอี้เจอกับปัญหา แต่ข้าก็ไม่สบอารมณ์กับชายโอหังคนนี้เอาเสียเลย อืมอืม วันนี้หลงเหมียนไม่สบาย กระหม่อมต้องขอพระราชทานอภัยฝ่าบาทด้วยนะพะยะค่ะ อืม ไม่เป็นไร อีกอย่าง ข้านับถือพี่ใหญ่ดังพ่อของข้า และเชื่อว่ามังกรกับคู่พันธะควรอยู่ร่วมกันอย่างเท่าเทียม ฟังจากคำพูดของท่านแม่ทัพ หมายความว่าท่านไม่เห็นด้วยกับจริยธรรมและคำสอนของเทพเจ้ามังกรสินะ ฮึ เจ้านี่ปากคอเลาะร้ายเหลือเกินนะ หึ ใครกำลังทำลับๆล่อๆน่ะ จงออกมา เดี๋ยวนี้ ฮะ เฮ้ หลงเหมียน หลงเหมียน เจ้ากล้าดีอย่างไร ไม่เพียงแต่โกหกว่าไม่สบาย เลี่ยงคำเชิญของฝ่าบาท แต่เจ้ายังมาหลบอยู่ในสระเพื่อแอบดูพวกเรา เจ้าประสงค์สิ่งใดกันแน่ พวกเจ้ามีแผนการอะไรพูดออกมา อะ เรียนท่านแม่ทัพ ข้ามีนามว่าอันเหยา เป็นหัวหน้าหน่วยมังกรทหารฝ่ายขวา ข้ามีเรื่องอยากเรียนให้ท่านแม่ทัพทราบ ข้าไม่ได้ตั้งใจจะขัดขวางงานสมโภชแน่นอน ทุกอย่างเป็นเหตุสุดวิสัย ท่านแม่ทัพโปรดอภัยด้วยเถิด แม่นางหลงเป็นอาคันตุกะคนสำคัญของฝ่าบาท แต่กลับต้องมาเดือดร้อนไปด้วย เพราะข้า ท่านแม่ทัพโปรดอภัยด้วยเถิด พี่อันเหยา เมื่อเช้าข้ารู้สึกไม่สบายจริงๆ แต่ข้าไม่อาจเพิกเฉยต่อน้ำพระทัยของฝ่าบาทได้ ข้าจึงรอให้อาการดีขึ้นแล้วรีบตามมาทันที รู้จักพูดแล้วนี่ ถือว่าพัฒนาขึ้นแล้ว แต่องครักษ์ที่เฝ้าหน้าประตูใหญ่บอกว่างานเลี้ยงเริ่มไปแล้ว ไม่ว่าจะพูดอย่างไร พวกเขาก็ไม่ยอมให้ข้าเข้ามา ข้าเห็นศาลาเฉิงรุ่ยล้อมรอบไปด้วยน้ำ เลยทำได้เพียงลอบเข้ามาทางน้ำ ส่วนพี่อันเหยานางมีเรื่องสำคัญอยากจะมาพบท่านแม่ทัพกุ้ยจริงๆ ข้าเป็นคนพานางเข้ามาเอง เดิมทีพวกเราตั้งใจว่าจะแอบขึ้นไปจากน้ำกันเงียบๆ ใครจะรู้ว่าจะถูกจับได้ซะก่อน ทั้งหมดเป็นความผิดของข้าเอง ไม่เกี่ยวกับพี่อันเหยาแต่อย่างใด ยังคิดจะแก้ตัวอีกหรือ <laughs> แม่นางหลงได้รับเชิญให้มาที่นี่จริงๆนั่นแหละ แม้วิธีการมาร่วมงานจะประหลาดไปบ้าง แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไรหรอก เอ้าแม่ทัพกุ้ย อย่าไปใส่ใจอะไรเลยนะ เชิญนั่งเถิด พะยะค่ะ สลาย ดีเหลือเกิน โล่งอกไปที เอาละ หัวหน้าอาน ท่านมีธุระอันใดกับแม่ทัพกุ้ยงั้นหรือเชิญพูดมาเถิด เอ๊ะ คือ ราชาเป็นคนใจกว้าง และมีเหตุผล เขาต้องตัดสินอย่างเป็นธรรมแน่ นอกจากนี้ดูเหมือนเขาจะให้เกียรติเซียนอี้ด้วย บางทีอาจจะดีกว่าหากเราเป็นคนพูดเรื่องนี้เอง กราบทูลฝ่าบาท พี่อันเหยาอยากแต่งงานกับคนรักที่เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยเด็กของนาง หากแต่ต้วนเฉิงลู่กลับคอยขัดขวางซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่ยอมรายงานให้ท่านแม่ทัพได้ทราบ ดังนั้นนางจึงจำเป็นต้องมาพบแม่ทัพกุ้ยด้วยตัวเอง ขอฝ่าบาทได้โปรดให้ความเป็นธรรมแก่พี่อันเหยาด้วย หืม มีเรื่องเช่นนี้เกิดขึ้นด้วยหรือ แม่ทัพกุ้ย ท่านคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ ในประวัติศาสตร์ของรัฐเม่า เป็นเรื่องปกติที่คู่พันธะมังกรจะแต่งงานกับสตรีสามัญชน แต่ไม่เคยมีมังกรตัวไหนที่ไปแต่งงานกับบุรุษอื่น นอกเหนือจากคู่พันธะมังกรมาก่อนพะเยะค่ะ ความจริง แม้มังกรจะถือครองพรหมจรรย์ไปตลอดชีวิต คู่พันธะย่อมดูแลนางเป็นอย่างดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นกระหม่อมคิดว่าการแต่งงานที่ไม่เหมาะสมนี้ไม่ควรจะถูกจัดขึ้นพะยะค่ะ หืม อะ กราบทูลฝ่าบาท กระหม่อมเคยศึกษาประวัติศาสตร์ของมังกรและคู่พันธะมังกรในแต่ละรัฐมาพอสมควร ในบันทึกจักรวรรดิต้าโจวระบุไว้ว่าขุนพลมังกรแห่งรัฐหลง นามหานเยี่ยน ได้แต่งงานกับหมอผู้หนึ่ง พวกเขาทำแต่ความดีและช่วยเหลือผู้คนมากมาย จนกลายเป็นตำนานเลื่องลือไปทั่วทุกหนแห่ง จากเรื่องนี้จะเห็นได้ว่ามังกรไม่จำเป็นต้องแต่งงานกับคู่พันธะของตนเท่านั้น เสด็จพ่อ คุณชายซูพูดถูกนะเพคะ เท่าที่ลูกรู้ กับหัวหน้าอาน การแต่งงานของนางเป็นความต้องการของบิดาและมารดาของนางและนางกับบุรุษผู้นั้นต่างก็รักกัน อืม แม้รัฐเม่าจะไม่เคยมีกรณีเช่นนี้เกิดขึ้นมาก่อน แต่เสด็จพ่อเป็นผู้มีเมตตา จะริเริ่มก่อนใครก็คงไม่เสียหายกระมังนะเพคะ อืม ฟังดูมีเหตุผลเหมือนกันนะ เชโย มีหวังแล้ว ฝ่าบาท เช่นนั้น ใต้เท้าทุกคนคิดเห็นกันเช่นไรบ้าง แม้จะมีกรณีตัวอย่างเกิดขึ้นในรัฐอื่นแต่กระหม่อมน่ะเห็นว่า หากผู้ที่หัวหน้าอานจะแต่งงานด้วยมีตำแหน่งสูงกว่าคู่พันธะของนาง เกรงว่าจะเป็นการไม่ให้เกียรติกระมังนะพะยะค่ะ ไม่หรอก เขาเป็นเพียงสามัญชนเท่านั้น โอ้ นั่นยิ่งไม่เหมาะสมเข้าไปใหญ่ หัวหน้าอานเป็นถึงสตรีที่เทพเจ้ามังกรเลือก ด้วยสถานะที่สูงส่งเช่นนี้ จะลดตัวไปแต่งงานกับสามัญชนธรรมดาได้อย่างไรเล่า <laughs> สูงกว่าก็ไม่ได้ต่ำกว่า ก็ไม่ได้ พวกท่านต้องการอะไรกันแน่นะ